สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สิบห้า ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เมืองทองก็เสมอกับแบงคอกไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อนจากอีลิกโจฮาน่าครับ ก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากมามูดอีท บีจีปทุมก็เปิดบ้านเอาชนะเชียงรายไป สามหนึ่ง เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อนจากคิมจีมินฮะ ก่อนที่เจ้าบ้านยิงแซงสามลูกรวดจากอิกซานฟานดี้ เทสินแดงดา แล้วก็อันเดรสตูนเยส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง สี่ ทีมเนี่ยแบงคอกอยู่อันดับที่ สี่ มี ยี่สิบแปด คะแนน บี จี ขยับมาอยู่ที่ ห้า ครับ เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน เชียงรายอยู่ที่ หก มี ยี่สิบสาม แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดขยับมาอยู่ที่ สิบ มี สิบหก คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นดานิโลกับสุภชัยใจเด็ดที่ซัดไปคนละ สิบ ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาก็จะมีลำพูนเจอกับสุโขทัย หนองบัวพบขอนแก่น ประจวบเจอลำปาง แล้วก็โปลิศเทโรพบกับนครราชสีมา